3 2 1ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง BA123 หายกันไปประมาณ 2 เดือน 3 เดือน ก็คอมเมนต์มาบ้างสบายดีไหมอะไรประมาณนี้วันนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่ก็คือการ เช้าวันที่ 70 เราจะเล่นถึง 100 วันแล้วก็จะจบแมปนี้ทันที แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราจะถามว่าระหว่างลงมอดกับไม่ลงมอดคุณจะเลือกอะไร พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลย อันนี้เราลงมอดอยู่ นี่โปรเจกต์ใหม่ของเรา เลี้ยงปลา นี่ได้ปลาแล้วตัวหนึ่งเอาไปไหนแล้วก็ไม่รู้เราต้องมาวางหิน แล้วเราก็จะทำบ้านหลังใหม่ นี่เป็นโรงกระจกสำหรับมองใต้น้ำเราไม่ค่อยจะพูดสักเท่าไหร่เพราะว่าเหงาไว้บล็อกหมด วางบล็อกดินชิปปีใหม่วันนี้ได้ไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าก็เราก็ไม่ได้เที่ยวนะตอนนี้ก็ใกล้ครบ100 วันแล้วเหลือแค่ 80 90 100 เหลือแค่ 30 วันก็จะครบ100 วันแล้วโปรเจกต์นี้หายไป2 เดือน เพราะว่าเราไม่มีแรงบันดาลใจทำแบบไฟมันหมดในตัว สามารถเติมไฟกันได้นะฮะ เติมไฟในการคอมเมนต์โอ้โห ตัวอะไรวะอาจจะมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะ อันนี้ที่เราเสียงเราเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราไม่ค่อยสบาย ที่เราจะเปิดโล่งแบบนี้ดีไหมวะนี่มาวนเวียนอะไรแถวนี้ น่าจะเปิดฟ้างอุ๊ย ตีฉันเหรอ คลิปอาจจะนานหน่อยก็ขออภัยด้วย ไม่นานก็คงไม่ถึง100 วัน เราคงตัดต่อให้เป็นเหมือนคนอื่น ไม่เหมือนช่องคนอื่นก็ไม่เป็นไร อย่าลืมเติมไฟกันได้ เติมไฟกันด้วยนะคะฟู เดี๋ยวเราจะ ทำเกี่ยวกับ Minecraft แล้วเกมอื่นๆอีกมากมาย เร็วๆนี้จะมีเกม Roblox ไม่ก็ Free Fire ไม่ก็ คุณยายแก้หนู สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยว่าจะเอาเกมไหน มาเล่น แล้วก็รู้ว่าคนดูเบื่อก็ใครที่แวะเวียนเข้ามาก็ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วย เราจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่ๆเต็มเลยอ่ะ ใครทักมาวะ ไปละ ทุกคน เราอาจจะสร้างไม่สวยไม่เป็นไร ขอให้มีผู้ติดตามก็พอ นี่เป็นไง คมไหมไม่คมหรอก วันวาเลนไทน์คุณมีแฟนกันหรือยัง ไม่มีแฟนกด1มีแฟนกด2โสดมานานแล้วกด3สามารถคอมเมนต์ได้เลย นี่ แล้วก็พยายามทำคอนเทนต์ให้สนุกสนุกเพื่อให้คนดู มีความสุข ใครยังเล่นเกม Minecraft กด1แล้วบอกเหตุผลมาด้วยว่าเล่นเกม Minecraft เพราะใครเพราะอะไร มาด้วยนะฮะ ส่วนเรา มีไอดอลในตัวนั่นก็คือ คนนี้ดังมาก ชื่อว่า พี่แชมป์ KRK เราก็ชอบมากเลยชอบ ตัวเขาชอบในตัวเขา เป็นแรงบันดาลใจให้เราอย่างดีเลย อย่าลืมบอกกันด้วยล่ะว่าแรงบันดาลใจของทุกคนคืออะไร คือใครอะไรประมาณนี้ เหมือนเราจะทำเสร็จละ เฮ้ยยังไม่เสร็จ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด มันจะมีอัปเดตใหม่เข้ามาเราก็ไม่รู้หรอก ทำเสร็จแล้วเหลือแค่เอาปลามาปล่อย แล้วก็ทำโคมไฟ โคมไฟนี่ต้องใช้อะไรบ้างวะ ไปดูในบ้านนี้ก่อนมีไหม หน้าใครโทรมาวะ โอ้ยนี่มันมืดแล้ว ลืมไปว่าเราต้องเอาอะไร นี่นะ เดี๋ยวขอนอนก่อน ตัดภาพไปตอนเช้า ทุกคนเช้าแล้ว เราต้องไปหา นี่อะไรวะที่แบบมันปักในใต้น้ำแล้วมันไม่ดับ ต้องหาเศษเหล็กเศษทองเอา นี่ไงเจอละ นี่ก็เจอ เก็บของเศษขยะก่อน เหล็กอันนี้น่าจะไม่พอเอาไปเลยหกอัน แล้วก็ จึ๊บ ได้เราต้องการ6อันนี่แหละ อ๋อเรามีอยู่แล้วเหรอวะ น่าจะประมาณนี้ กินโยเกิร์ตแป๊บ มาปักไฟเฮ้ยมีแร่ ขยะ ไม่ขยะ แร่โลหะ แป๊บนึงจะตาย ทุกคน ฝนตก โอ้ย เราว่าเราจะจบคลิปแค่นี้ก่อน มันแค่ 7 นาทีเอง เหมือนแบบเราต้องเคลียร์อะไรสักอย่างอะวันพรุ่งนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยเล่นดีกว่า บ๊ายบายนะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง BA123 ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย